โอเค
โอ้ยตกใจเลย
คุณโนเนมยังไม่มานะ
ย่างเขาพากอยู่เนี่ยทำไมไม่เตรียมพร้อมเลยเนี่ยเออนี่สร้างศัตรูไว้ก่อน
<laughs> เราจะบอกว่า Kandaji เป็นคนพูดนะคะคุณโนเนมถ้าคุณโนเนมได้ยินนะคะ
เขาไม่ได้ยินหรอกเขาพากงานอยู่
โดนละ เฮ้ยโดนไล่ย้อนหลังได้
นี่ตอนนั้นไง จำตอนนั้นไม่ได้เหรอที่นั่นนะ
อ๋อตอนที่เขาว่าไอใช่ไหมอืม
<laughs> อ่าฮะอยู่ไหนวะ อันนี้มั้ง
อันนี้หนูด้วยเหรอ
อะไรอ่ะ คือยังไง
เออนั่นเนี่ยอันนี้คือไลฟ์ที่แล้วที่เจอกับพวกไอ้คุณอากิครั้งแรกแล้วแบบ
อ๋อเขาแชร์จอเลยนี่ลืม
ยังไง
เขาพูดคำนี้มาเว้ยทุกคนลองดู ไม่ก็
ยังไงคืออะไร
มันคำว่าอะไรอ่ะคำว่าทำไมพวกเราไม่เตรียมพร้อมเหรอ
ฝั่งเขายังไม่พร้อมก็เดี๋ยวเราค่อยไปฝั่งเขาอีกรอบนึงอันนี้เราคุยแค่ฝั่งเรากันก่อน
อ๋อ เหรอทำไมฝั่งเขาไม่พร้อมอ่ะ
ไหน
นะ
เฮ้ย
ไหนไหนขนาดของเราไหนเนี่ย
ไม่ได้ป่ะมันต้องพร้อมป่ะนี่สร้างศัตรูก่อน
ไม่เขาเนี่ยแล้วดูวันนี้เขาไม่พร้อมเองทุกคนได้ยินไหมตะกี้เนี่ยเต็มที่เลย
ไหน
คราวที่แล้วเขาเพิ่งพูดแบบนี้อยู่เลย
นี่
เนี่ยแล้วที่งี้มาแบบเออเออ
เออ เอ
เซ็นเซอร์แล้วไม่เป็นไรหรอก
อคุณโนเนม
อ่าเซ็นเซอร์แล้วไม่เป็นไร
คุณโนเนมไอไม่ได้เป็นคนพูดนะคะ บอกไว้ก่อนนะ Kandaji นะ
อ่ะ